สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายถึงการทำความสะอาดคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับทำความสะอาดเคสคอมพิวเตอร์เบื้องต้น อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ หนึ่ง ไขควง สอง นะครับ แปรงทาสีครับ สาม ผ้าชุบน้ำหมาดๆ สี่ ผ้าแห้งครับ โอเคสำหรับส่วนส่วนในในตัวเคสที่สามารถใช้ผ้าได้นะครับ มีส่วนหลัง power supply ครับ แต่เช็ดแล้วก็ต้องใช้ผ้าแห้งนะครับ เช็ดตามตรงนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนหลังของฮาร์ดดิสก์ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ห้ามไปโดนแผงวงจรตรงนี้นะครับสำหรับต่อไปนะครับ จะเป็นการสาธิตการทำความสะอาดนะครับ